อ๋อ
ยังไง
อ๋อโพสเหรอหนูมีหลาย
อ่ะดอกดอกดอกไม้คนชอบคิดว่าเออ
อ๋อเรื่องดอกไม้ใช่ไหม
เออความอดทนอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เป็นมนุษย์อ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็คนชอบบอกว่า เขาเขาอยากแต่งงานมากแหละ เขาเลยวิ่งไปรับดอกไม้ จีเลยแบบมันไม่ใช่อ่ะ คือแบบสำหรับมันจีการรับดอกไม้มันคือการ support บ่าวสาว คือบางทีบ่าวสาวคือเพื่อนจันจิ จีก็เลยแบบว่าบางทีคนไม่ไปยืนอ่ะ เราก็ต้องไปช่วยเขายืนแล้วแบบ แล้วพอมันได้มันก็สนุกอะมันเหมือนเป็นกิจกรรม <laughs> วัยสามสิบของจันจิมันก็สนุกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบเอออย่าคิดอย่างนั้นเลย เราแบบไปรับสนุกสนุกเพราะจันจิได้เป็นเกินสิบช่อแล้วอะมันไม่ได้คิดว่าแบบการได้ช่อดอกไม้จะจะได้แต่งงาน บางทีเขาใส่ทองลงไปในนั้นนะจิก็ต้องรับไหมคะ
เออ
<laughs> เคยได้จิเคยได้ทองนะ
มันเยอะไหมคะ อ๋อ
ใช่เคยได้ทองมัน มันคือการแข่งขันค่ะการรับดอกไม้
แสดงว่าเราเจอเยอะจนรู้สึกว่าเออเราคงไม่ไหวแล้วเราก็พูดสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สักหน่อยเพราะพูดจริงๆนะว่ามันแบบ บางทีคอมเมนต์มันทำให้จริงๆเครียดแบบว่า หรือต้องแต่งงานอะไรจริงๆหรอ ทั้งๆที่เราใช่ <laughs> ทั้งๆที่จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีความคิดนั้นณตอนนี้ค่ะ ว่าจะต้องแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะเหมือนแบบ เหมือนมี จริงๆจิว่าทุกคนเขาเป็นห่วงแหละเขาอยากให้เราเออแต่งงานแต่งการได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็กลายเป็นว่าเรากดดันตัวเองเหมือนกันอืม
มันบั่นทอนเรื่องสุขภาพบั่นทอนจิตใจของพี่จันจิยังไงบ้าง
โห
อืม
ใช่ จริงจริงๆค่อนข้างจะเครียดนะ เครียดแบบ เฮ้ยแบบจริง ๆ เราก็ happy กับการทำงานตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งตอนนี้เนาะ แต่ก็ทำให้เรากลับมาย้อนคิดว่าเราอนาคตเราจะเอาไงด้วยค่ะ มันก็ต้องแบบโอเคไม่ต้องเครียด ก็ฟังเอาไว้ แล้วก็ค่อยมาคิดว่าเอออนาคตเราอยากจะแต่งงานไหมเราอยากจะมีลูกหรือเปล่า เราก็ต้องมี plan ในใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องพัก social detox ไหมคะ หรือว่ามันต้องไม่อ่านแชทไม่อ่านอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อ่าน <laughs> เป็นมนุษย์อ่านค่ะ
ต้องต้องอ่าน
ก็อ่านแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่ามีคนเป็นห่วงมากกว่า
อืม
คนที่อาจจะว่าก็มีแต่ว่าจริงๆว่ามีคนเป็นห่วงเยอะมากๆเหมือนกันก็เลยแค่อยากจะบอกว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงจีนะจีโอเคแบบ คือถ้ามันไม่ได้ถ้ามัน late กว่าคนอื่นเขาก็ไม่เป็นไรคือจริงๆแบบคิดไว้แล้วว่า มันจะต้อง late อยู่แล้วเพราะจริงๆเพิ่งได้ทำงานแบบในวัยสามสิบต้นๆของจีเองก็เลยคิดว่าขอทำงานเก็บเงินก่อนเพราะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี <laughs> อยากมีเงินเก็บเยอะๆแค่นั้นเลยค่ะทุกคน
ขยาดไหมด้วยความที่เราอ่านคอมเมนต์เยอะแล้วแบบงานหน้าฉันไม่รับแล้วไม่ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ล่าสุดก็ก็ไม่กล้าเหมือนกันค่ะ คือตอนแรกก็นั่งคือเป็นงานแต่งงานของเพื่อนพี่โอจิก็นั่งอยู่งั้นแล้วแบบเขาก็เรียกชื่อจิบอกจันจิอย่างเงี้ยจิก็เลยแบบโอเค ก็ต้องไป มันแค่รู้สึกว่า แบบไม่ได้อยากจะให้รู้สึกว่าฉันไปรับดอกไม้แล้วแบบอยากแต่งงานจนตัวสั่นอะไรเงี้ย มันไม่ใช่มัน
มันมีผลต่อต่อความเชื่อมั่นของเรามั่นใจที่เราอาจจะไปสนุกไปจอยก็เลยว่าเราไม่กล้าจอยแล้วกลัวคนอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ มีส่วนค่ะ <chuckles> จะจะบอกว่าไม่กระทบเลยก็ไม่ได้ก็มีส่วนว่าแบบ อาจจะเขินแล้ว เพราะว่าแบบมีคนคอมเมนต์ว่าแบบ เออเป็นฉันฉันไม่ไปรับแล้วนะ
เออ
เจ๊เป็นฉันฉันไม่กล้าไปรับนะ ถ้าแบบไปรับแล้วผู้ชายยังไม่ขอแต่งงานจีก็ <gasps> จีก็เลยเข้าใจความรู้สึกจีไหมจีแบบจุดประสงค์จีไม่ได้อยากแต่งงานแต่จีแค่จอยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะ รู้สึก รู้สึกมากๆค่ะ รู้สึกมากๆเหมือนกัน
เหมือนตอนนี้คนไปรุมด่าพี่โอว่าแบบว่า
อ๋อ
ยังไม่ถึงเวลาสักทีหรอ จันจิน้อยใจ
อืม
หลายรอบแล้วเลย
ก็ก็มีช่วงหนึ่งที่พี่โอโดนเนอะที่จริงๆก็แบบ คือเขาก็แค่เป็นผู้ชายที่ไม่ได้ ออกมาหน้าสื่อแล้วมาแสดงความรักให้ทุกคนเห็นแค่นั้นเขาก็โดนด่าแล้วแต่แบบแต่จริงๆมีความสุขดีนะคะ ก็คืออย่าไปด่าพี่เขาเลย คือให้เวลาพี่เขาหน่อยบางทีเขาก็ เพิ่งได้ทำงานเพิ่งได้พักเพิ่งได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันต้องเข้าใจกัน ไม่ใช่เราจะไปแบบ เร่งเขาหรืออะไรเงี้ยอยากให้เข้าใจเขาหน่อยเพราะว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เขาทำงานมาทั้งชีวิตให้เขาได้ใช้ชีวิตหน่อย
ในช่วงเวลานั้นพี่โอ้เครียดไหมคะ
เครียดค่ะ ก็เอาให้เขาอ่านว่าแบบเฮ้ยแบบบางทีอาจจะบางทีคำตอบเขาไม่ได้คิดอะไร เขาไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นนะแต่เหมือนคนเอาไปแปลไปแปลอะค่ะจริงๆก็บอกว่าครั้งหน้าเราอาจจะปรับคำตอบก็ได้ให้มันแบบดูละมุนขึ้น แค่นั้นคนจะได้แบบไม่ไม่ได้มาว่าอะไรเรา แต่ว่าความหมายก็ยังเหมือนเดิมว่า เรายังต้องทำงานกันอยู่ เรายังไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งตอนนี้ อนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราวางแผนอีกกี่ปี
โห คือจียังไม่อยากพูดเรื่องปีเลย จีขอแค่ แบบอยู่ตอนนี้แล้ว happy กันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีคุยกันหลังบ้านไหมก็มีคุยแหละ เพราะว่าก็พูดตรงๆจีแค่กลัวเรื่อง <chuckles> ในในส่วนของรังไข่ของเราอะไรเงี้ย รังไข่ของเราเราแบบเอ้ยแบบอนาคตจันจิไม่ห่วงเรื่องงานแต่งนะจันจิห่วงว่าอนาคตเราอยากมีลูกจริงๆมากกว่าหรือเปล่าแค่นั้นนะคะ เรื่องงานแต่งจิพูดตรงๆว่าไม่มีงานก็ได้ เฉยๆมากเลย
ก่อนหน้านี้ได้ฝากไข่ไปไหม
ก็ฝากไว้ค่ะ แต่ว่าก็ฟังหลายคนว่าบางทีมันใช้ไม่ได้นะ หมายถึง
อ๋อกลัวใครต่อ
พอมันใช่มันฝ่อ
มันต้องไปรอผลอีกทีนึง
ใช่มันก็ต้องมาดูหน้างานอีกที เราก็เลยคิดว่าอ่ะเรื่องเนี้ยมันสำคัญกว่างานแต่งสำหรับจันจิมากกว่าค่ะ
เกิดเรื่องแบบนี้แล้วให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
โหจริงๆก็ ก็นั่นแหละค่ะ ก็บอกว่าไม่ต้องเครียด เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่หลังบ้านอยู่แล้วว่าเราคุยกันยังไงเรา
อืม
เราไม่ได้กดดันกันเลย แต่ว่าแค่แค่ เอ่อจริงๆว่า เอ่อแฟนคลับหรือทุกๆคนที่เขามองเราอยู่เขาก็คงแบบ มันถึงเวลาแล้วแต่แบบเออบอกว่าไม่เป็นไรเราเอาตามที่เราสบายๆเอาที่เรา ที่เราพร้อมกันจริงๆมากกว่า
อยากจะ อยากจะวอนชาวเน็ตยังไงบ้างคะ เพราะว่าชาวเน็ตตอนนี้รุนแรงมากบางคน
ใส่ใจเราเยอะเกิ
โอ้ยจันจิดี
น้อยใจ
อืมจันจิดีใจนะคะที่ทุกคนเป็นห่วงแบบดีใจดีใจมากรู้ว่าเฮ้ยมีคนเป็นห่วงเราเยอะมาก แต่ว่าอย่าอย่าดุกันเลยหมายถึงแบบไม่ต้องดุกันหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเรามาบอกกัน ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงจริงๆเลยจริงๆแบบมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้มากกว่าแบบอย่าดุ <laughs> แบบเออแบบไม่ต้องดุนะ คือถ้าเราถึงตอนนั้นจริงๆไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกมันก็คือแค่แค่จังหวะชีวิตนั้นมันไม่ได้แค่นั้นนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับเจนจิจริงๆค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย แค่อยากบอกว่าเออมีความสุขกับพวกเรานะปัจจุบันดีกว่า
ตอนนี้พี่จันจิโฟกัสกับอะไรอยู่คะ
โฟกัสเหรอคะ
อืม
เก็บตังค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> อยากเก็บเงินเยอะๆ เพราะว่าจีแบบ คือเรามีประสบการณ์เรื่องเรื่องแบบความไม่ปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพเนอะของคุณพ่อที่ป่วยแล้วอาจจะต้องใช้เงินเยอะในการแบบรักษาอะไรเงี้ยเราก็แค่คือเราไม่ได้มีปัญหานะ แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกอะเราจะจัดการมันได้ยังไง เราเคยเลยคิดว่าขอทำงานให้มันเต็มที่ก่อน แล้วค่อยอนาคตค่อยว่ากันค่ะแล้วจริงๆก็อยากให้พี่โอทำงานของเขาให้เต็มที่ของเขาก่อนจนแบบเขารู้สึกว่าโอเคเขาก็พร้อมแล้วเราเราค่อยว่ากัน เมื่อไหร่ก็เมื่อนานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงจริงๆจริงๆขอบคุณที่เป็นห่วงมากๆจริง ๆ ค่ะ อืม
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วจีถามมาเพื่อนพี่นะคะ โอเคหนึ่งสองสาม